วันนี้เราจะมาดูน้ำหอมหายากจาก Givenchy Pi กันอีกกลิ่นหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Givenchy นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากในประเทศไทยนะ แต่ว่าไม่ได้หาไม่ได้เลยนะครับ ก็สำหรับกลิ่นนี้นะครับก็ได้อภินันทนาการมาจากร้าน Moffee Shop ใน Shopee นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เขานำเข้ามาแบ่งขายนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าขวดเต็มเนี่ยจะมาได้อย่างไรนะ เนื่องจากในประเทศไทยนะครับในแบรนด์ Givenchy นะครับจะไม่มีลายของ Pi เลยนะ คืออยู่ในประเทศอ่ะ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะนำมารีวิวนะครับก็คือ Givenchy Pi Air ครับ Givenchy Pi Air นะครับอยู่ในตระกูล Givenchy Pi นะครับ ซึ่ง Givenchy Pi เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 2 ขวดด้วยกันนะ คือขวดที่เป็นรูปแบบ 2 แบบนะไม่ใช่ 2 ขวดสิ คือแบบแรกคือแบบที่เป็นลักษณะคล้ายพีระมิดทรงแบบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นทรงที่จะมีเป็น Givenchy Pi ที่เป็น original นะครับ แล้วก็ Pi Air ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Givenchy Pi Neo ซึ่งในลายของ Pi Neo เนี่ยก็จะมีหลายกลิ่นเช่นกันนะครับ ความแตกต่างสำหรับ Givenchy Pi กับ Pi Neo มันต่างกันนิดเดียวครับ คือ Givenchy Pi จะออกธรรมชาติกว่า Givenchy Pi Neo จะมีความ add ความเป็นเคมีเท่ๆลงไปนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับสำหรับ Givenchy Pi และ Pi Neo นะครับ สามารถไปดูได้ในลิงก์ตัว i หรือว่าผมจะแนบไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ Givenchy Pi Air นะครับ ตัวนี้นะเขาออกวางจำหน่ายในปี 2017 นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ มีทั้งหมดก็เห็นว่ามี 1 ขนาดนะก็คือ 100 ml นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่แน่นอนแต่ผมว่าน่าจะประมาณสัก 3-4 พันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาแล้วนะ แต่ขวดเล็กๆก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าอย่างตัว Pi Neo เองเนี่ย เห็นว่ามีแค่ 100 ml นะครับ แต่พอเข้ามาจริงๆ ก็บางทีก็จะมีเป็นไซส์เล็กเหมือนกันนะ คือไซส์ 30 ml อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไซส์ 30 ml มานะสำหรับตัว Pi Neo นะครับ กลิ่นนะครับจะเป็นสไตล์ของ Woody Aromatic นะครับ แล้วก็จะมี Top Note เป็น Neroli Ginger นะครับ แล้วก็ Middle Note จะเป็น Lavender Floral Note นะครับ และ Rosemary ครับ ส่วน Base Note เนี่ยเขาจะเป็น Benzoin นะครับ หรือว่ากำยานนะครับ แล้วก็ cedar นะครับ และ Musk ครับ กลิ่นนะครับจะเป็นอะไรที่เปิดออกมาเนี่ย ตระกูลที่เรียกว่าเป็น Givenchy Pi เนี่ยจะบอกว่ายังไงยังไงก็เปิดไม่ธรรมชาตินะ คือเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีความแอลกอฮอล์เลยนะครับ คือมีความแอลกอฮอล์เลย แล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น neroli ชัดเจนมากๆครับ เป็นกลิ่นดอกแบบคล้ายๆ ดอกส้มอ่ะ คือเป็นกลิ่นแบบว่าออกแนวเป็นกลิ่นไม้ที่มีความขาวๆ อมเปรี้ยวอมหวาน powdery เบาๆ และมีกลิ่น ginger ชัดเจนมากๆ คือเป็นกลิ่นขิงที่แบบ สะอาดและดูแบบเป็นขิงที่แอบอมหวานนิดนึงด้วยนะ คือกลิ่นเปิดเนี่ยค่อนข้างสดชื่นนะครับ สดชื่นมาก แล้วก็ความเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยจะบอกว่าถึงแม้จะมีสะกิดสะกิดมาเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ออกมาในแบบที่แบบแวบเดียวอ่ะไม่ถึง1วินะครับ ความเป็นแอลกอฮอล์หายไปเลย แล้วก็ดูเป็นกลิ่นที่มีธรรมชาติมากนะครับ คือธรรมชาติเหมือน Givenchy Pi ต้นฉบับเลย แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะมีมวลที่ค่อนข้างจะเบากว่านะ คือตัวกลิ่นนะฮะจะไม่ได้มีความหวานเป็นวานิลาเหมือนตัว original นะ คือตัว original ในบางทีเราจะรู้สึกว่ากลิ่นของเขาจะค่อนข้างจะมีความเป็นวานิลาที่ชัดเจนกว่า แล้วก็จะมีความหวาน deep กว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดมง่ายกว่าเนาะ กลิ่นจะไปในทาง floral lavender นะครับ แล้วก็จะมีความแบบโปร่งๆนะฮะ คือมันจะออกคล้ายๆลาเวนเดอร์นิดนึงอ่ะ คือมันอาจจะออกฝาดด้วยมั้งความรู้สึกผมนะ คือมันอาจจะเป็นแบบโรสแมรี่ที่ผสมมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลิ่นที่เป็นลักษณะของไม้นะครับ เป็นมัสอะไรประมาณนี้นะ เป็นอะไรที่แบบว่าทำออกมาได้นิ่มนวลมากๆ และดูโปร่งมากๆเลย คือเป็น Givenchy Pi ที่ดูแบบสะอาดๆและใช้งานได้ง่ายครับ ให้ความรู้สึกเบาสบายนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ไม่จัด ไม่แรงไม่ซ่าเท่า Pi Neo นะ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นในโทนเดียวกัน คือจะออกเป็นแนวแบบใสๆ มีความแบบอมหวานเบาๆ มีความสดชื่นแบบจะมีไอเย็นๆนิดๆนะครับตัวนี้ คือเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการใช้ในหน้าร้อนในประเทศไทยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่คิดว่าใช้ไปเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยโอเคมากๆเลยนะครับ ความเซ็กซี่ก็คือแบบเหมือนเดิมเลย ก็คือ Givenchy Pi เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นน้ำหอมตระกูลที่เป็นตระกูลแบบสดชื่นที่มีความเซ็กซี่ทุกตัวเลยนะ Givenchy Pi ผมว่านะฮะทั้ง Pi ทั้ง Pi Neo เลยนะ คือมันจะเป็นแบบ อะไรที่มันจะดูเบาดูเซ็กซี่นะครับ แต่ว่าก็จะดูแบบ ใช้งานง่ายๆอ่ะคือกลิ่นไม่ได้ทึบมากอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเซ็กซี่แปลกไหมคือเป็นอารมณ์นี้นะฮะแล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ย จะบอกว่าพอทิ้งไปบนผิวนานๆนะฮะกลิ่นจะเหมือนกับเป็นไม้แห้งๆแต่ว่าความ กระจายตัวเขาเนี่ยจะกระจายตัวแบบรอบๆอ่ะตลอดเวลาเลย คือเจอเหงื่อก็ออกมาเจอลมผ่านมาก็กลิ่นแบบ ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วกลิ่นเนี่ยคือหอมแบบหอมทะลุหน้ากากอะไรเข้ามาเลยนะ ถ้าเกิดว่าฉีดแล้วแบบไปเดินแบบข้างนอกอะไรประมาณนี้ใส่หน้ากากด้วยยังได้กลิ่นชัดเจนครับคมมากๆ เป็นอะไรที่ performance ดีนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวกลิ่นตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีความ unique สักเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างจะไปในทางที่แอบจะสดชื่นและแอบจะเหมือนกับขาดความ unique มานิดนึงคือตัวของเขาเนี่ยมันมีความ unique จริง แต่ว่ามันความ unique ที่ไม่มากเท่ากับตัว Pi ที่เป็น original แล้วก็ตัว Pi ที่เป็น Neo เนาะคือ Pi ที่เป็น original กับ Neo เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าหาดมกลิ่นแบบนี้ค่อนข้างยาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันจะแอบคล้ายๆ Spice Bomb บางๆนะ แต่ว่าประมาณคือ กลิ่นที่มันไม่คล้ายคือกลิ่นที่มันเป็น floral มากๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่จะไม่คล้ายแล้วความ floral นี่เป็นอะไรที่แบบ ดูเป็นดอกไม้แต่ว่าดูไม่สาวอะคือเป็นความแบบ floral แบบแมนๆนะคือเป็นกลิ่นที่ floral แบบแมนๆตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำมิติกลิ่นออกมาได้ดีครับสำหรับกลิ่นนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 คะแนนครับก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าดมง่ายดมสบายนะครับให้ความสดชื่นและกระจายตัวดีมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะแล้วก็ความคงทนไม่ต้องพูดถึงเลยคือกลิ่นเนี่ยจะกระจายตัวดีประมาณ 3-4 ชั่วโมงและจะติดผิวบางๆบางๆแบบ ยังพอมีกลิ่นให้ได้กลิ่นอ่ะแล้วก็แบบว่าเช้าจดเย็นได้กลิ่นตลอดเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราแบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยครับกลิ่นก็จะพุ่งออกมาเลยนะคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะติดผิวยาวนานเหมือนกันผมเทสก็ประมาณเช้ายันเย็นยันมืด ก็ยังคงจะมีกลิ่นค้างผิวอยู่นะครับแล้วเวลาเจอน้ำก็คือจะมีกลิ่น ออกมาตลอดสำหรับกลิ่นนี้นะก็เป็นธรรมดาของ Givenchy Pi เลยครับที่จะเป็นลักษณะกลิ่นแบบนี้นะคือดูโปร่งๆดูเหมือนบางในตอนแรกแต่ว่าก็ติดผิวนานแล้วก็มีเอฟเฟกต์ดีๆต่อน้ำต่อเหงื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มนะแต่ว่าราคาพอเข้ามาในไทยผมว่าน่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะอย่างตัวที่ผมใช้ตัว Neo เนี่ยเป็นตัวที่แบบได้ 30 ml ใช่ไหมแต่ราคาในปาเข้าไป 1,900 แล้วอะแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าเข้ามาก็คงจะไม่หนีกันนะครับ 30 ml ก็น่าจะประมาณ 1,900 เนาะสำหรับกลิ่นนี้นะ ในประเทศไทยก็ยังไม่มีนำเข้ามานะครับอันนี้ก็จะหายากนิดนึงแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าหาได้นะ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะครับคือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกลิ่นที่สดชื่นแต่ไม่ได้สักแต่ว่าสดชื่นอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบสดชื่นแต่มีอะไรมีมิติที่ค่อนข้างซับซ้อนนะทั้งที่ตัวกลิ่นเนี่ยโน้ตไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มิติของกลิ่นของ Givenchy Pi ทุกตัวเลยจะซับซ้อนจะมีความแฝงๆของกลิ่นอะไรบางอย่างอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่ไม่มีวานิลานะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่มีวานิลาเลยแต่เป็นความรู้สึกที่แอบจะเหมือนกับมีวานิลาคล้ายๆกับกลิ่นของคูมารินอ่ะคือประมาณนั้นนะครับนิดๆออกมาซึ่งไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรกันแน่นะ ที่มันออกเป็นแนวนี้แต่ผมเดาว่ามันเป็นกลิ่นที่ผสานกันระหว่างกลิ่นที่เป็น ginger กับตัว neroli นะครับซึ่ง ginger เนี่ยจะเป็นอะไรที่ถ้าใช้ดีๆเนี่ยก็จะมีความอมหวานเบาๆอยู่แล้วส่วน neroli ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆดอกส้มเนี่ยคือก็จะเป็นอะไรที่มีกลิ่นที่อมหวานอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะแต่ว่า blend ออกมาได้แบบ ดูมีความวานิลาเหมือนตัวต้นฉบับของ Givenchy Pi เลยคือแอบเอา DNA ของตัวเก่ามา ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับตัวนี้นะครับ Pi Air จาก Givenchy ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Pi Air ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครเคยใช้หรือว่าเคยลองนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ติดตามกันไว้หรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรก็สามารถขอได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย